ก็มาต่อกันเลยนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ แบตหมดนะครับ แบตอีกเครื่องหนึ่งนะมันหมดนะครับผมก็ได้ทำใหม่หมดเลยนะ โอ้โห ก็ก็วันนี้ก็จะมา stream Minecraft นะครับ เป็น stream แบบเล่นแบบ จะเล่น เล่นแบบบล็อกแมนนะครับ เล่นในนี้นะครับ
หืม ถ้วยพัก บ้านหาเอง
นี่นี่ เป็น Minecraft เวอร์ชัน เนาะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า ก็นั่นเองนะครับผม ก็ยังไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอด อี พี สองนะครับผม ก็จะเล่นเนี่ย ก็ไปเริ่มเกมกันเลยนะ ผมจะสุ่ม ผม ก็ ตอน หาก่อน เดี๋ยวเราเข้าเพื่อนก่อน เข้าก็เข้าละ เข้าก็เข้าเว้ย สองสามสี่นะครับผม เข้าได้ เข้าได้เฉยเลย เข้านะ อดทนอีกนิดนะครับผม
นี่บ่ หนึ่งสองสามสี่
สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะครับ ดีครับ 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 นะ สวัสดีครับ อยากเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะครับ ก็เก้านะครับบอกนะครับ เผื่อท่านผู้ชมลืมครับ stream lag ไหมครับท่านผู้ชม ถ้า lag ได้นะ นี่ นี่ stream ใน เออเวลาผม stream ในอะไรวะ ในนั้นอะในอะไรวะ เดี๋ยวนะ ใน YouTube Gaming นะครับ มันแบบว่ามันภาพกระตุกมากเลยนะครับ ผมก็เลย stream ในนี้เลยนะ อ้าว ไปไหนกันหมดแล้วเว้ย ก็ไม่เป็นไรนะ เข้ามาเล่นกับผมได้นะครับผม รอมันก่อนนะครับ เอ่อ ตอนนี้ เข้าไม่โคตรนานเลย เฮ้ย มันจะเข้านานไปถึงไหนวะ อ่า คนดูมาดูอีกแล้วนะครับ หนึ่งคนนะ ก็ หายรถหายรถในนั่นแหละ เออ อาจจะเป็นหวัดหน่อยนะครับผม เฮ้ย เซิร์ฟนี้มันเข้านานจังวะ หรือว่ามันค้างวะเนี่ย ก็ยังผมยังไม่เข้าเลยนะ ค้างเลยวะ ค้างหรือยังไงนะครับผม รอกันก่อนนะครับ อ้าว เฮ้ย มันค้างเหรอวะ เย็ดขี้ ไม่ให้ครับ เฮ้ย มันจะเข้าในมาถึงไหนวะ เดี๋ยวผมมานะครับท่านผู้ชม แล้วนะครับหนึ่งคนนะ ก็หายหลุด ผมมานะแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีคนดูสองคนนะ เดี๋ยวผมขอออกแป๊บนะ ออกจากเกมแป๊บก่อน นี่ มันเข้านานเกิน เดี๋ยวนะเข้าใหม่ เข้าใหม่ เข้าใหม่นะครับผม ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ก็พี่ทำอินโทร สอง ดี เป็นไหมอ๋อ ผมทำไม่เป็นนะ นน นนเกมเมอร์อ๋อทำไม่เป็นนะครับ ก็มีแต่เพื่อนผมมา เพื่อนผมทำเป็นนะครับ เพื่อนผมอะเฮ้ย ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ที่ผมเฮ้ยอะ ผมด่าน้องก็มันเสียงดังชิบหายเลย นี่เขาเซิร์ฟเจน แจนนะ ก็รหัสหนึ่งสามสี่ครับ เข้าเลย อ๋อ พอดี ใครวะ อ๋อ รู้ละ คนรู้จักครับ ก็ต่างกันนะ เอ้ย เสียงดังแล้ว เสียงดังแล้วเว้ย
บิวมีคนตัวเหมือนบิวเลย
ไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวนะผมทักกับเขาก่อนนึงนะท่านผู้ชม อะไรวะ เอ๊ะ แป๊บแป๊บแป๊บ สตรีมอยู่ สตรีม Minecraft อยู่ อดทนอีกนิดชีวิตจะติดจานโยเครือข่ายมีปัญหา เอ้าเดี๋ยวนะ
ไหนเป็นแอดวะ
อ๋อ เข้ามาก่อนท่านผู้ชม เป็นอะไรอีกเลยเนี่ย
คนไหนเป็นแอดวะ
ก็เดี๋ยวนะ ออกก่อนนะ แม่ง เดี๋ยวแหลกครับ เดี๋ยวแหลก อะไรอีกแล้วเนี่ย อยู่อะไรวะ เดี๋ยวแหลกครับ เดี๋ยวแหลก
โอ้โห
ทนอีกนิด อืม อ๋อดูอยู่เหรอครับ ไม่เป็นไรนะ เขินจังเลยไอ้สัส ก็ ไอ้ทำผมทำผมทำให้พี่จะเอาไหม เอาครับเอาครับ เอ้ยพูดผิดเว้ยพูดผิด ผมหมายหมายถึงว่าไม่ต้องสนใจน้องเออที่ด่าน้องอ่ะ น้องที่อยู่ในบ้านน้องที่อยู่บ้านเว้ยพูดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ ก็ถ้าใครเข้ามาดูผมบ่อยๆนะผมจะให้เป็นแอดมินนะครับ ผม เข้าเซิร์ฟไหนนี่เซิร์ฟนี้ด้วยกันนะที่เขาชวนผมมานะ อาจจะเต็มแล้วมั้งนะครับคุณผู้ชม ไม่อะไร อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว มาเล่นด้วยอ๋อได้ได้ได้เล่นได้เลยนะ รหัสผ่านทำไมมันต้องใช้ใส่รหัสผ่านด้วยวะ ขี้เกียจเข้าแล้วเซิร์ฟนี้ ก็เดี๋ยวนะ แต่คนคนแล้ววะหนึ่งคนอยู่เลยเหรอ อืมทำ intro สอง ดี ก็ทำได้นะแต่ผมก็มี intro ไหมครับอยู่แล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อแป๊บแป๊บได้ได้ได้หนึ่งสองเดี๋ยวนะไม่ไม่ สามสี่ เฮ้ยสี่ไม่ใช่ห้า เรียบร้อยนะเข้าไปเลย เต็ม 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 เอาอันใหม่ก็ได้เว้ย เอาไหนดีตกปลาได้ของก็ไม่ดีกว่าเว้ย ตกปลาได้ของดีกว่านะเอาไปเอาไปเข้าไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ แป๊บนะครับคนดูกี่คนวะ หนึ่งคนนะ เฟซชื่ออะไรอ๋อเฟซชื่อตามช่องเลยครับเฟซชื่อตามช่องเลยนะ ก็
เออ
ชื่อตามช่องเลยนั่นแหละเออ มันย้ายนี่ได้เปล่าวะ อะไรวะ เข้ามาแล้วนะตกปลาได้ของอะไรเป็นอย่างนี้โอ้โหมึงจะให้กู ถ้ามึงจะให้กูเข้าอย่างเงี้ยนะ ไอ้ยิดเคเออใครตีใครตีโอ้ย เอ้ยตีเราทำไมวะ เราก็แค่อยากมาเล่นเซิร์ฟตกปลาแลกของ เอ้ย ใครได้ยินใครได้ยินบ้าง เออตาย มันเซิร์ฟตกปลาเรียกของหรือเซิร์ฟอะไรกันเนี่ย กูไปแหละ กูไปแหละ เออ โอ้ยต้องการน้ำ ช่วยด้วยจะตายแล้ว โอ้ตาย ใครสนใจอยากมาเล่นกับผมก็เล่นได้นะครับ เออ มองไม่เห็นเลย ก็ ได้ได้ได้ คนดูกี่คนนะหนึ่งคน ทำไมมันย้ายไม่ได้วะ ทำไมมันย้ายไปไม่ได้ท่านผู้ชม ช่างแม่ง อือหือ มันเซิร์ฟอะไรกันวะ โอ้ยนอนนอนเดี๋ยวเข้าใหม่ดีกว่า เชิญหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไอ้นนเกมเมอร์ เออเฟซก็ชื่อชื่อตามช่องเลยนะ ใครทักเฟซมาเลย ก็เดี๋ยว อะไรดีวะ ได้ได้ได้ ภาพอะไรวะ ภาพมันแตก
ใช้เน็ตตัวเอง
ทำไมมันแตกครับอ๋อรู้ว่าทำไมมันแตกผมอันนี้ผมปรับมันต่ำๆไง ภาพมันก็เลยแตกนะครับ ก็ ปรับเป็นประมาณหกร้อยกว่านะ เดี๋ยวไปตั้งค่าใหม่ ไหนวะหกร้อยตั้งค่าใหม่นะ นี่โอ้สามร้อยดีนี่หว่า เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ เอ่ออะไรดีวะ จะปรับให้มันแบบดีกว่านี้นะ ก็อะไรนั่นนักหนาจะได้เล่นไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับผม เมียมานะครับโอ้ได้ครับได้ เซิร์ฟนี้แล้วกัน สามคนเองเหรอ ทำไมคนดูถึงน้อยจังวะเฮ้ย ครับครับผม
ขอดาบหน่อย
เดี๋ยวผมไปดูอีกเครื่องนึงนะว่าเสียงมันแตกไหมครับก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ เฮ้ยเบาๆหน่อยครับเบาๆหน่อย เปิดดังจังอัดคลิปอยู่เนี่ย อ๋อเซิร์ฟนี้เป็น อมตะนะครับ เดี๋ยวผมดูอีกเครื่องก่อนนะว่ามัน ดีต้อนรับครับอ๋อครับครับ ทำไมคนดูถึงน้อยจังวะเฮ้ย อ๋อนี่ผู้หญิงเล่นเว้ย แต่อันนี้ผมถือมือเดียวอยู่นะเนี่ย ครับครับผม
ขอดาบหน่อย
มันดูศูนย์คนเลย
เอาบิวเขามาเหรอบอก
ผมไปดูอีกเครื่องนึงนะว่าเสียงมัน
ไปดูไง
ก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะ ส่วนนี้มันเต็มสามคนใช่ไหมวะเฮ้ยเบาๆหน่อยครับเบาหน่อย เปิดดังจังอัดคลิปอยู่เนี่ย อีกเออจำไว้ กระจายอยู่ นะว่ามัน นี่ต้นรับครับอ๋อครับครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อนี่ผู้หญิงเล่นเลย เดี๋ยวเราเอาเล่นใหม่ดีกว่าครับมันวุ่นวายซะเหลือเกินนะเนี่ยกี่นาทีแล้ววะ ดูศูนย์คนเลย
เอาบิวเขามาเหรอบอก
นะว่าเสียงมันแตกไหมครับก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะ ส่วนนี้มันเต็มสามคนใช่ไหมวะเฮ้ยเบาๆหน่อยครับเบาหน่อย
ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงสะท้อนนะเพราะว่าผมมันยังไง ดูอีกเครื่องหนึ่ง ได้ได้ได้ผมออกก่อน ออกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มา ผมจะเอ่อเล่นเซิร์ฟไหนดีนะบอกให้คนชื่ออ้ำสร้างเซิร์ฟดีกว่าเว้ย นี่ใช่ไหมวะ โอเค เดี๋ยวบอกให้อ้ำสร้างเซิร์ฟเลย สร้างเลย ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ สิบเอ็ดโมง สร้างเลยสร้างเลย
คนดูหนึ่งคน stream ยาวๆนะครับครับครับ stream เดี๋ยว stream ยาวเลยนะนนท์นนเกมเมอร์ no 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 ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า จะมีคนดูมาดูไหมครับ ถ้าคนดูห้าคนก็ดีนะ ห้าคนขึ้นไปก็ดีแล้วนะครับผม เอ้ย มอไซค์ไม่ขับจังจังวะ ก็ อ้าว what the fuck แล้วอ้ำจะสร้างเซิร์ฟไหมเนี่ยอ้ำ อะไรของกูวะ อ้าว กูไม่กดนี้เว้ย
ไอ้เพนดอก
ไปเลยนะ
มันจะขอตอนไหนวะ
ทำไมมันย้ายไปไม่ได้วะ
น่ะ
คนดูศูนย์คนเหรอ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว
น่ะ
stream ยาวๆเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เล่นเซิร์ฟไหนดิ อ้ำมันเลยจะสร้างวะ
โอ้ เท่เลยเพนด้า นี่มันกำลังเพนด้ากัดเว้ย เราต่อมาจาก โบสถ์
เอาเซิร์ฟเราเหรอ
ไม่ได้ฟังกูดิ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อ้ายทำไมมันถึงคนดูศูนย์คนอย่างนี้ stream ยาวเลยไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ stream อาร์ วี ดีไหมเนี่ย stream ครับไม่มีคนมาดูเลย อันนี้ก็เปิดแชทใกล้จัง คนดูหนึ่งคนเย็ดโด ใครวะ สร้างเซิร์ฟกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่อ้ำเว้ย คนนี้ไม่ใช่อ้ำ ไม่เข้านะครับ อ้าว อะไรเขาจะสร้างวะ
เอาเข้าไป เอาอีก
เมื่อไหร่จะสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างลิงว่ะ ดูก็ได้เล่นแค่วันเดียว
ขอบคุณที่รักกัน
เอาหมดอีกเออแต่ยังข้างอีก
เค เค เคนะอ้ำเคนะ มาดิ ก็เชิญมาดิ
ใครวะ
เชิญมาแล้วครับเดี๋ยวผม ห้องตัดการเชื่อมต่อแล้วอ้าว ตัดการเชื่อมต่อทำไม อ้าวเฮ้ย เออมาแล้วมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะกำลังเข้านะครับท่านผู้ชม มีอ่ะ ใครวะเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดี เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วกำลังเข้ากำลังเข้า ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะเพราะว่าอัดในหูฟังนะครับ ปวดหูหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ใส่หูฟังแป๊บนะ โคตรปวดเลย อ่าคนดูหายไปหนึ่งคน <laughs> ไม่เป็นไร stream แรกๆก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม stream ไปนานๆมันก็มีคนดูเองแหละ ตอนคืนผมก็จะ stream อีกอ่ะเอ้า อย่าไปอย่าไปจังหวะนี้
คุณโมชาเขียว
กำลังเข้านะครับ ใครเขียนอะไรมา เพื่อน เดี๋ยวเชิญไอ้นี่มาก่อน เข้าไม่โคตรนานเลย เปิดอยู่รู้แล้วรู้แล้วเข้ามาแล้วเข้าแล้ว เดี๋ยวเขียนก่อน เข้าแล้ว เข้าแล้ว ป้าพอให้
คุณหมูชาเขียวบะหมี่เกี๊ยวเลี้ยวซ้าย
มานะครับ ลบออก ปะปะปะไปไหนดี ไปหา เอ้ย เดี๋ยวนะ เซิร์ฟนี้นี่หว่า ผมอันนี้อยู่นี่ ใช่เปล่าวะ ใช่เซิร์ฟนี้ไหมวะ ผมเป็นอมตะได้นั่นนะ ผมหา อันนี้เป็นอะไรวะ เดี๋ยวผมเคยอันนี้อยู่นะ ไม่ได้ ลองเขียนใหม่ดู ลองเขียนใหม่ดูน้อง ลองเขียนดู ลองเขียนดู เคยเขียนได้ ลองเขียนนึงนะ อืม ไม่ได้ยินเสียงเราเลยเหรอ เฮ้ย อ๋อ เวลา ไม่ได้ยินเสียงนี่หว่า คนดูสามคน สวัสดีคนดูสามคนนะครับ หน้าวันนี้ เดี๋ยว stream ไปยาวๆเลยนะ stream ยาวๆเลย stream ยาวๆเลยนะครับ ก็จะเป็นอมตะ เอ้ย ใช่ใช่ นี่ มันจะมีเอ่อบ้านหลังหนึ่งอ่ะ หรือว่าเขาพังออกแล้ววะ เขียนได้ยัง มันเป็นเซิร์ฟที่ผมเจอกับอ้ำครั้งแรกเว้ยเซิร์ฟเนี้ย ตายไหม ไม่ตายก็ โอ้โห แหลกแหลกแหลก ทำ เคสเตอร์ชแนลมันกวนตีนนะครับ ในกล่องมีอะไร เปิดไม่ได้ แหลกอีก เปิดได้แล้ว หิวเว้ย นอนหิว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  อีไอ้นี่ นะ โอ้ยนั่งจนขาชาเลย มัน เฮ้ย โดเว้ย อีก What the โอ้โห ทำไมขนาดนี้เนี่ย เออ เดี๋ยวมาหนึ่งเดี๋ยวผมไปรับแอดเพื่อน ก็ที่บอกผมว่า จะทำ skin เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ skin เออ จะทำ ของดีให้นะ ผมก็ ก็ ก็ ก็อะไร ชานนท์คนเดิม แอดไม่ได้ กดไม่ได้อีก ทำไมคนดูถึงน้อยขนาดนี้ ถ้าคนดูศูนย์คนนี่ผมปิดเลยนะครับผมนะ
วิว ไม่มีใครดูวิวนอกจากเจม
มีเงินดี อ้าวไม่กดไม่ได้วะเฮ้ยผมจะกดตรงนี้เนี่ย
ดูกี่คนเนี่ย
โอ้โห
ขนาดนี้ดูอยู่สองคน
เกิดอาการค้างครับ เกิดอาการค้างนะผมปิดตรงนี้หน้าจอก่อน
นั่นเด็
ปิดหน้าจอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยอย่าเสียงดังดิ อ้าวเกิดอาการค้างครับท่านผู้ชม แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยว stop คลิปก่อน
ทำปืนไป
stop คลิปดิ What the fuck แล้วไงท่านผู้ชม stop คลิปด
นี่
ิ โอ้โหมันเป็นอีกแล้วเหรอเนี่ย เป็นอีกแล้วครับเป็นอีกแล้ว
มันยิงก็ได้
อ่ะ กดได้แล้วกดได้แล้ว เมื่อกี้กดไม่ได้นะท่านผู้ชม
ตั้ง
ก็เดี๋ยวคนดู คนดูหนึ่งคน ผมไปดูใน YouTube ก่อนนะว่า มันมีอะไรนะครับผม ว่ามันยัง stream อยู่ไหมนะ ตอนนี้ก็ stream อยู่นะครับ เออมันใส่ปกคลิปยังไง ดูของตัวเองก่อนนะครับ
ไอ้เหี้ย
ดูของตัวเองนะครับ <laughs> ไปดูของตัวเองนะ เฮ้ยสมาสมาทำไมสมาเอ้ย เฮ้ย ลิ้นพันเลยสัตว์
เอาไงแม็กมาตามกูมา หา
ทำไมสมาชิกมันอันนี้เหลือแค่นี้แล้วหนึ่งร้อย
อุ้ยเฮียเขียนเรื่องของกูกูว่า
ร้อยสิบเก้าคนอ่ะ
บอกว่ากูไม่ได้ส่งเด้อ
โอ้ยไม่
ไอ้แม็กมันส่ง
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไรนะ
ไอ้แม็กมันส่งเอง ไม่ได้เขียนลายมือ
เดี๋ยวนะ
ก็ไม่ออกไปหลังบ้านกัน
กูเขียน
ผมขอ stop คลิปก่อนนะครับผม
ถ้าออกหลังบ้าน ไอ้แม่จะ
stop คลิปมาอีก
ฮะ
ตอบ ตกลง